สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวประกอบนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะหาตัวประกอบได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราไปดูโจทย์ที่คุณครูนำมาเลยค่ะ โจทย์แรกนะคะ สามสิบหารห้านะคะว่ามีค่าเท่าไหร่ เรานำห้านะคะ ไปหาร สามสิบ ได้หกครั้งนะคะ เพราะว่าห้าคูณหกได้สามสิบ เมื่อลบกันนะคะได้ศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นการหารลงตัวนะคะ เหลือเศษศูนย์เมื่อไหร่แสดงว่าเป็นการหารลงตัวนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์ที่สอง ยี่สิบหารเก้านะคะ เรานำเก้าไปหารยี่สิบได้สองครั้งนะคะ เก้าคูณสองได้สิบแปดนะคะ ลบกันนะคะ เศษเหลือสองนะคะ อันนี้จะเป็นการหารไม่ลงตัวนะคะ เพราะเหลือเศษนะคะ อ่า หลายๆคนอาจจะงงว่า การหารลงตัวกับหารไม่ลงตัวเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับตัวประกอบนะคะ คำว่าตัวประกอบของจำนวนใดๆนะคะ ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ก็คือถ้า เรานำตัวเลขมาหารและสามารถหารได้ลงตัวเศษเป็นศูนย์เมื่อไหร่ แสดงว่าตัวเลขนั้นน่ะถือว่าเป็นตัวประกอบนะคะ อ่ะ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่าง สามสิบ เรานำห้าไป หาร สามสิบ ได้หกครั้งนะคะ ห้า หก สามสิบ ลบกันนะคะ เศษเป็นศูนย์ ถือว่าเป็นการหารแบบลงตัว ถ้าหารลงตัวเมื่อไหร่ปุ๊บ เราถือว่าตัวนั้นเป็นตัวประกอบทันทีนะคะ ก็คือว่า ห้า เป็นตัวประกอบของ สามสิบ นะคะ อ่า อย่างเช่นเรานำเก้าไปหาร ยี่สิบ เก้า สอง สิบแปด นะ ลบกันเหลือเศษเป็นสอง อ่า ถ้า ถ้าเหลือเศษปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ย เราจะถือว่า เก้า ไม่ใช่ตัวประกอบของ ยี่สิบ นะคะ เพราะว่ามันเป็นการหารไม่ลงตัวปุ๊บ ถ้าหารไม่ลงตัวน่ะ ถือว่าไม่เป็นตัวประกอบทันทีนะคะ การหาตัวประกอบของจำนวนนับบางจำนวนเนี่ย อาจจะมีตัวประกอบมากกว่าสองตัวนะคะ มากกว่าหนึ่งหรือสองตัว ฉะนั้นนะคะ ตัวอย่างที่ยกมาก็คือวันนี้ก็คือจำนวนนับ ยี่สิบน่ะ จะมีตัวเลขอะไรที่หาร ยี่สิบ ได้บ้างนะคะ ในที่นี้คุณครูยกตัวอย่าง หนึ่ง ก่อน หนึ่ง นะ เลขหนึ่งเนี่ย เป็นเลขที่สามารถหารจำนวนนับได้ทุกจำนวน เลยนะคะ ฉะนั้น หนึ่ง นะคะ กับ หนึ่ง หารจำนวน ยี่สิบ ก็ได้ ยี่สิบ นะคะ ก็ได้ตัวมันเองคือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ เมื่อลบกันก็เป็นศูนย์นะคะ เรานำห้าหรือสี่ก็ได้นะคะ ไปหาร ฉะนั้น ห้า อะไรได้ ยี่สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ นะคะ ลบกันก็เหลือเศษเป็นศูนย์นะคะ เราใช้สองไปหาร ยี่สิบ สอง นะ สอง สิบ ครั้งได้ ยี่สิบ นะคะ ลบกันก็เศษเป็นศูนย์นะคะ เมื่อหารลงตัวเมื่อไหร่ปุ๊บ เราจะถือว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวประกอบของจำนวนนับนะคะ ก็ในที่นี้ตัวประกอบของ ยี่สิบ นะคะ ก็จะมีด้วยกัน หก ตัว ก็คือมีหนึ่งนะคะ สามารถหารได้ แล้วก็ ยี่สิบ สามารถหารตัว ยี่สิบ ได้นะคะ เลขสองก็เหมือนกันนะคะ สอง หาร ยี่สิบ ได้ สิบ ครั้ง หรือเอา สิบ ไปหาร สอง ก็ได้นะคะ ก็จะได้ ยี่สิบ เหมือนกัน เลขต่อไปนะคะ เลขสี่นะคะ สี่ก็สามารถหารยี่สิบได้ เลขห้าก็สามารถหารยี่สิบได้นะคะ ซึ่งตัวประกอบของยี่สิบเนี่ยนะมีมากกว่าหนึ่งตัวนะคะ ก็คือมีทั้งหมดหกตัวนั่นเองนะคะ เราไปดูตัวอย่างนะคะ การหาตัวประกอบโดยการคูณบ้างนะคะ วันนี้คุณครูมีโจทย์ก็คือยี่สิบสี่นะคะ วิธีการคิดนะคะง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนเริ่มต้นตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะ หาตัวมาคูณนะคะ ให้เริ่มต้นตั้งแต่เลขหนึ่ง ใช้เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสามเนี่ยไล่คูณไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงเอาสิบสองไปคูณอ่ะมาดูตัวแรกค่ะ หนึ่ง คูณอะไรแล้วได้ยี่สิบสี่ อ่ะ หนึ่งคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ ก็คือหนึ่งคูณกับยี่สิบสี่ ก็คือหนึ่งกับตัวมันเองนั่นเองนะคะ เวลาคูณ นะ ถัดจากหนึ่งแล้วก็ตัวต่อไปก็คือใช้เลขสอง นะคะ สองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ ก็คือคูณกับสิบสองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเลขสองถัดแล้วเราลงว่าเลขสามสามารถหารได้ไหมนะคะ ปรากฏว่าเลขสามนะคะ สามารถนำไปคูณกับแปดแล้วได้ยี่สิบสี่นะคะ หลังจากเราใช้สามแล้วเราก็ลองดูว่าเราใช้สี่เนี่ยคูณแล้วได้ยี่สิบสี่ไหม ปรากฏว่าสี่นะคะ คูณกับหกแล้วได้ยี่สิบสี่นะ ถ้าสี่คูณได้แล้วเราก็ต้องลองห้าต่อ สมมุติว่าเราใช้ห้า ปรากฏว่าห้าเนี่ย มันไม่สามารถหาตัวมาคูณแล้วได้ยี่สิบสี่ เราก็จะข้ามไปนะคะ ก็คือจากห้าก็เป็นหก ปรากฏว่าเราใช้หกปุ๊บ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่ มันซ้ำกับตัวที่เราหาได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดการซ้ำแบบนี้นะคะ เราจะหยุดแค่นี้นะคะ ก็จะมีตัวประกอบแค่นี้นะคะ ฉะนั้นก็จะมีตัวประกอบนะคะ ทั้งหมดแปดตัวนะคะ แต่เวลาเขียนให้เรียงจากเลขน้อยไปหามากนะคะฉะนั้นตัวประกอบของยี่สิบสี่จะมีอะไรบ้างก็คือเริ่มจากหนึ่ง แล้วก็สอง สามนะคะ แล้วก็สี่ แล้วก็มาหก แปด แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสิบสองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ คุณครูมีโจทย์สามสิบห้านะคะ วิธีการคิดเราเริ่มที่หนึ่งก่อน หนึ่งกับตัวมันเองนะคะ ก็คือหนึ่งกับสามสิบห้านะคะ ฉะนั้นหนึ่งกับสามสิบห้า นะ พอเราใช้หนึ่งแล้ว เราก็ลองไปดูว่าสองเนี่ยสามารถหารสามสิบห้าได้ไหมนะ สองหารได้เฉพาะเลขคู่ ฉะนั้นสามสิบห้าเป็นเลขคี่หารไม่ได้ เราก็จะข้ามนะ สองหารไม่ได้ปุ๊บสาม สามไม่สามารถหารสามสิบห้าได้ เราก็จะข้าม สี่ สี่ อะไรได้สามสิบห้าไม่มี เราก็จะข้ามตัวต่อไปจะเป็นห้านะคะ ห้าอะไรสามห้า ห้าเจ็ด อ่ะ นะ ห้าหารสามห้า ห้าเจ็ดได้ ห้าคูณเจ็ดได้สามห้า อ่ะ ถัดจากห้าปุ๊บ เราก็ตัวต่อไปก็ต้องเป็นหก แต่หกไม่สามารถคูณแล้วได้สามห้าฮะ หกไม่สามารถคูณได้สามห้า ตัวต่อไปก็ต้องเป็นเจ็ด เจ็ด ปรากฏว่าเจ็ดคูณห้าได้สามห้า มันซ้ำกับที่เรามีแล้ว ถ้าซ้ำเมื่อไหร่เราจะหยุดนะคะ ซึ่งตัวประกอบของสามสิบห้าเนี่ย ก็จะมีอยู่เพียงแค่สี่ตัวนะคะ ก็คือ หนึ่งนะคะสาม ห้า ห้า แล้วก็เจ็ดแต่เวลาเขียนน่ะเราจะต้องเรียงจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ฝากไว้เป็นความรู้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ